สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับไฟท้าย toyota camry อีกแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ลูกค้าส่งมาจากทางไกลนะครับทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับทำการทดสอบระบบนะครับ เพื่อจะส่งกลับคืนนะครับ ตัว C ตัวนี้ครบแล้วตัวนี้เปิดไฟหรี่อยู่นะครับ ทั้งสองด้านเปิดไฟหรี่อยู่นะเราจะเห็นว่าทั้งสองด้านเปิดไฟหรี่อยู่เดี๋ยวจะเปิดไฟเบรกนะครับ เดี๋ยวเราจะแตะเบรกดูนะฮะว่าทำงานไหมนะครับ ทดสอบไปให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่ฮะพอเราแตะเบรกไฟก็จะขึ้นแบบนี้เลยชัดแบบนี้เลยนะฮะ สำหรับไฟท้ายนะครับ ไม่เกี่ยวทับทิมท้ายทับทิมซ้ายนี่เปิดพร้อมหรี่ เห็นไหมครับทับทิมซ้ายไม่เปลี่ยนแปลงนะครับทับทิมท้ายเปิดพร้อมไฟหรี่ ส่วนไฟเบรกพอเราแตะปุ๊บสีจะเข้มขึ้นนะเห็นไหมฮะ นี่ฮะนี่ฮะนี่คือไฟเบรกนะครับ ใน toyota camry นะครับ ACV 40 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดอยู่ไกลนะฮะสามารถส่งไฟท้ายมาซ่อมได้นะครับ หลังจากซ่อมแล้วเราจะ test แล้วส่งกลับคืนให้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ